ค่ะ ตอนนี้เส้นเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักเขาขึ้นนะคะ แล้วก็ไปผ่านน้ำเย็นเช่นเดิมนะคะ สวยงามเลยค่ะ หอม น่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ครัวปูเป้แม่บ้าน UK ค่ะ วันนี้ก็เรามีเส้นลอดช่องสิงคโปร์กับตัวครองแครงมานะคะ เราก็จะมาทำครองแครงลอดช่องสิงคโปร์น้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน แล้วก็ได้มะพร้าวอ่อนมานะคะ เป็นกระป๋องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำที่ตัวน้ำกะทินะคะ ก็เราได้เป็นกะทิกระป๋องนะคะ ที่กระป๋องนะคะ ใส่ในหม้อตั้งไฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำอีกเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ นี่ก็ตามชอบเลยนะคะ หวานมากหวานน้อยค่ะ ตอนนี้เกลือกับน้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ค่ะ น้ำกะทิเราพอเขาเย็นตัวเราจะใส่เนื้อมะพร้าวนะคะ ลงไปค่ะ เนื้อมะพร้าวที่เราได้ นี่เป็นมะพร้าวกระป๋องนะคะ ค่ะ เราจะมาเอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟให้ร้อนนะคะ รอต้มตัวครองแครงแล้วก็เส้นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ ระหว่างที่รอน้ำร้อนเราก็คั่วงาไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ งาขาวค่ะ ตามชอบนะคะ จะใส่มากใส่น้อย งาตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สีเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดเตาแล้วก็เอาออกจากกระทะนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ กำลังหอมเลยนะคะ นี่นะคะ งาขาวคั่วเราก็เตรียมพักไว้ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วนะคะ เราเอาครองแครงลงไปต้มเลยค่ะ ก็ค่อยใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ พอเขาเริ่มสุกแล้วเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ แต่เราก็อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะคะ เราจะต้มต่อนะคะ จนเขาสุกดีค่ะ ถ้าเขาสุกดีเราจะเห็นว่าตัวแป้งเขาจะใสขึ้นนะคะ นี่เขายังไม่ใสนะคะ เราก็จะต้มต่อก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวเขาใสขึ้นชัดเจนเลยนะคะ นี่แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่านน้ำเย็นค่ะ ค่อยไปลองใส่ในน้ำกะทิเรานะคะ นี่นะคะ ที่ลงใส่ในน้ำกะทิ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปต้มตัวเส้นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ เส้นสิงคโปร์นี้ก็ต้มเหมือนกันค่ะ เส้นใส่ลงไปเลยให้สังเกตนะคะ เวลาเส้นเขาสุกเขาก็จะใสขึ้นเหมือนกัน นี้ยังไม่ใสเท่าไหร่นะคะ ก็จะต้มต่อก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เส้นเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักเขาขึ้นนะคะ แล้วก็ไปผ่านน้ำเย็นเช่นเดิมนะคะ ค่ะ ผ่านน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ตักขึ้นลงไปใส่ในน้ำกะทิเราเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราต้มเส้นลอดช่องสิงคโปร์แล้วก็คองแคงลงมาใส่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะคนเขาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเติมงานะคะ ลงไปตามชอบนะคะ มากน้อยแค่ไหน สวยงามเลยค่ะ หอม น่าทานมากเลยค่ะ เราจะไปตักเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ คองแคงลอดช่องสิงคโปร์กะทิสดมะพร้าวอ่อนของเราวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะทานคู่กับน้ำแข็งเย็นๆก็ได้นะคะ ดับร้อนได้ทีเดียวเลยค่ะ หรือว่าเราก็จะทานแบบไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ